ขายปลาจ้า
สวัสดีครับ
ขายปลา
แม่มาหยัง
ขายปลา
ใคร ปลาหยัง
ปลาทอด
ปลาทอดปลาเอียงทอดเนาะเนาะเนาะ
ปลาหยัง
เจ้าบาท
ปลาย้อนทอด
เจ้าบาท
หลายบาทอยู่
หลายบาทอยู่ ครับพี่น้อง แม่เอาอันปลามาให้ แม่เอาปลามาให้นะครับผม แม่ทอดเองบ่
แม่น ผู้ใดเฮ็ดอีหยังนี่
โอ้ยแต่มื้อเช้าบ่ทันได้นั่นเด็กน้อยมัน
เอาอันออก หยิบไปกินเลยจะเอาไปปุ่น
เดี๋ยว
หยิบไปกัน
เอาใส่นั่นแหละ
กินหลายบ่อยู่นี่
ประมาณ
หลายคนบ่
10 คน
ตำบักหุ่งมากินค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่นะครับผม แม่เอาปลามาฝากนะครับ
เฮ็ดกับข้าวแจกลูกๆจ้า
<laughs> พี่ก็ขอแจกลูกๆทอดปลา
ทอดปลาทอด
นะครับแม่ทอดปลามาฝากนะครับ แม่ทอดปลามาฝาก
เก้าอี้ห้อยขึ้นเอา
น้องๆนะครับผม
เออเขาก็กินง่าย
นั่นแม่เอากะปีบมาง้อยก็ได้นะ นะครับ ขอบคุณแม่นะครับทอดปลาไม่น้องๆห้องชุดนะครับผม อันนี้เฮ็ดหยังนี่
เฮ็ดกล้วยทำกล้วย
ฮะอันนี้เฮ็ดหยังนี่
ทำกล้วยไว้
ทำอะไร
ทำกล้วยไว้เวทีพรุ่งนี้
อ๋อทำกลวยไหว้เวทีเนาะ นี่แหละครับมื้ออื่นสิไหว้เวทีนะครับผม เป็นไงบ้าง
แพรพราวสบายดีค่ะ
สบายดีเท้าเพลงเป็นยังไงบ้าง
เพลงก็ดีขึ้น
เออโอเค
น่าจะซ้อมได้อยู่
เออโอเคโอเค เจเจเป็นไงบ้างวันนี้ใช้เสียงทั้งวันเลย
ค่ะดีขึ้นมากเลยค่ะครูต้อยเนาะ
ดีมากอะไร
ดีมากเลยค่ะครูต้อย
นี่นะครับน้องๆแต่ละคนก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับผมนี่ล่ะมาแล้วนะครับแม่เอาปลามาฝากนะครับผมฝากของชุดนะครับผม อันนี้คือน้องๆก็กำลังกินข้าวกันนะครับผม น้องๆกำลังกินข้าวนะครับผม
เจ้าว่าข่อยอยู่อุกบ่
หืม
เจ้าให้กับเขาวนี่ข่อยสู้ซ้ำได้เบิ่งลูกเต้าข่อยกินข้าวเนาะ สร้างหลัง
คุณน่ะพี่น้อง
ข่อยท่าน
ว่าแม่นน้อยๆเด้อันนี้คือเครื่องหนึ่งเด้นี่
บ่ทันได้เครื่องซ้ำ
เมียนบ่ทันได้เครื่องบ่ทันได้มาอีกเครื่อง
กำลังย่อยๆ
แม่นกำลังย่วยมาอีก <laughs> แต่ทางห้องชุดก็ <chuckles> หลายคน
ห้องชุดอีกก็10กว่าพี่น้อง
<laughs>
เจ้า
อือ
ข่อยสู้ข่อยซนคักอยู่ดิ
ได้ยินว่าเดี๋ยวนี้เฮ็ดกับข้าวสองหม้อก็เกือบสิบ่พอแม่นบ่แม่
สองหม้อหม้อเบอร์55
อืม ได้ยินแม่รัฐว่าเพิ่มเป็นสามแล้วเดะตอนนี้
บักฮุ่งเอาบักฮุ่งมื้อละ4ถุงพี่น้อง
<laughs> อ๋อบักหุ่งมื้อละสี่ถุง
บักฮุ่งถุงละ
อ
130บักฮุ่งป้อมื
ม
มื้อละ4ถุง
นี่ล่ะครับพี่น้อง
บักกอกบักนาวบักพริกบักเขือกับบักนาวอั่นไคอยู่
แม่น ก็สิมีตลอดเนาะแม่
บักนาวก็
อืม
ไคอยู่ดอกแม่น้องแอนเอามาส่งหมู่บ้านนี่ถุงปุ๋ยหนึ่ง
อ๋อ
บักนาว
อืมๆ นี่ล่ะครับพี่น้องเดี๋ยวน้องๆก็สิมาตำกินเอาเองนะครับผม
เอามา บักฮุ่งนี่คือให้เขาตำกินเองแต่ว่ากับข้าวแม่รัฐเป็นผู้เฮ็ด
อืม แม่นกับข้าว
เฮ็ดแล้วยกออกมาตั้งไว้แล้วแต่เขาสิตักกิน
อืม
กันเบิดแล้วก็เบิดไป
<laughs> อย่าง
เพราะว่ามันผู้ลางคนก็มาช้าผู้ลางคนก็
ก็ อืม แม่น
บ่ได้สนใจจั่งซี้นะ
อย่างเราก็เฮ็ด
ที่จริง คันมากินพร้อมกันเที่ยเดียวปึ๊บ
อืม
กับข้าวเฮ็ดสองหม้อเฮ็ดหม้อเดียวก็พอ
อืมๆๆแม่น
อันนี้มากินมายามกลุ่มละ3คน 4คน
แม่น บัดนี้แม่ก็เลยต้องเฮ็ดเผื่อนำแม่นบ่อืม
มันก็เลยเป็นบ่พอ จ้ะ นี่แหละ
นี่ล่ะพี่น้อง
อันหนักที่สุดก็คือ
อืม <chuckles> นี่นะ <laughs> สั่งน้ำมาอีก <chuckles> นี่นะครับพี่น้องนี่ล่ะอันนี้คือ น้องๆนะครับถึงเวลาทานข้าวก็จะมาทานนะครับคือกินข้าวประมาณ6โมงนะครับ6โมงทานข้าวนะครับแล้วก็1ทุ่ม1ทุ่มสิเป็น ไหว้พระนะครับผมแล้ว2ทุ่มจะเป็นรันนะครับผม นี่นะครับแซ่บบ่ อืมนี่นะครับหน้าตาน้องๆแต่ละคนนะครับผม <chuckles> นี่อันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับผมส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งยังไม่มานะครับ เนี่ยนะครับอันนี้คือเด็กใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผมเด็กใหม่ นะครับ วังมือวังอันเว้นนี่คือเห็นยางขาโถกเถก คือเห็นยางขาโถกเถกซั่นดอก
หนูตะคริวกิน
ติ <chuckles> ว่าแม่นเจ็บขาซั่นเดะ <chuckles> อันนี้น้องแบมแบมนะครับผมแล้วก็ชื่อหยังลูก อ๋อ แซ่บบ่
แซ่บค่ะ
<chuckles> นี่นะครับอันนี้คือเวลาว่างน้องๆก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือตอนว่างนะครับน้องๆก็สิมาปักชุดนะครับผม ยายสวยเบิ่งยายสวยพู้นพี่น้องกำลังย่างมา นี่นะครับอันนี้คือน้องๆนะครับกำลังทานข้าวกันนะครับ นี่นะครับ ป๊าดรวบตึง
ผมยาวต้องรวบตึงเนาะ
<laughs> อ๋อเป็นไงบ้าง
กลับมากันนี้คือ
เต้นเป็นไงบ้าง
สนุกค่ะครู
สนุก
เลิศ
อืม อันระหว่างเสียบขนกับเต้นนี่อันใด
มันดีกว่าปีที่แล้ว ดีกว่ากัน
ดีกว่ากัน
เต้นค่ะ
<laughs> เต้นมันได้ออกกำลังกายแม่นบ่เออ
แม่ค่ะ ปีว่าหันน้ำหนักลง4 โลภายใน2
อาๆๆๆ
เดือน ทีนี้กลับมา 10 โลเลย
เออๆสู้เอาสู้เอา
ปีนี้ ขอบคุณค่ะ
ว่าเจ้าของเลือกกลับมาสิมาเต้นแล้วเลือกเอา <chuckles> นี่นะครับอันนี้คือน้องๆนะครับผมแต่ละคนอันนี้น้องตาพีนะครับผม ปายนะครับ
รถ
น้องรุจนะครับเด็กเก่า
ไม่เก่าแม่ไม่เก่าสิ
<laughs> น้องอากวางนะครับเด็กเก่าเหมือนกันอันนี้น้องอะไรสุดท้ายน้องพีทนะครับเด็กใหม่นะครับผม นะครับ ชื่ออะไรนั่นเสื้อขาว <laughs> ครับอันนี้น้องหยังนี่เสื้อดำนี่
น้องบอสครับ
<laughs> น้องบอส
โสดนะคะแม่
<laughs> ฮะ
หนูโสดนะคะ
โอ้โสดอีกแล้วโสดอีกแล้วเหรอ
โสดค่ะ
<laughs> โสดอีกแล้ว <laughs> นี่นะครับอันนี้คืออีกกลุ่มหนึ่งนะครับกาฟิลทันเพื่อนไหมทันหรือยัง
สวัสดีค่ะ เริ่มทันแล้วค่ะแต่ว่ายังไม่เป๊ะ
อ๋อเริ่มทัน ฟ้าวแกะให้มันทันเขา มาซ่า ค้า ค้าหยังอยู่บูมาซ่า
ข้าวานปุ๋ยเข่าอยู่จ้า
<laughs> อิหยังเกาะ
ว่านปุ๋ยเข่าจ้า
พี่น้อง ว่านปุ๋ยเข่าพะนะ <laughs> ได้แบกบ่
บ่แบกค่ะว่านซื่อๆ
เจ
กับไถ
อ๋อ นะครับผม น้องๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ต้อยหมอลำใจเกินร้อยด้วยนะครับแล้วก็เพจต้อยหมอลำใจเกินร้อยนะครับผม